กราบเรียนท่านคณะกรรมการประเมินให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญที่เคารพค่ะ ดิฉัน นางสาววิยะพันฤทธิ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดยโสธร กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ขอนำเสนอด้านผลลัพธ์การพัฒนาสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา จากการพัฒนานวัตกรรมการบริหารสถานศึกษา กศน.อำเภอกุดชุม ภายใต้การบริหารโมเดลหลักการ 5 ร่วมของสถานศึกษา ตามที่กศน.อำเภอกุดชุม ได้วิเคราะห์และสังเคราะห์กับทุกภาคส่วน จากสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงทุกด้านที่เกิดขึ้น เพื่อให้กศน.อำเภอกุดชุม เป็นองค์กรยุคใหม่ ทันสมัย มีการพัฒนาคุณภาพให้สอดคล้องกับการศึกษาปัจจุบัน โดยยึดกรอบแนวทางการพัฒนาของศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา รวมถึงยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แผนการศึกษาแห่งชาติ สถานศึกษาจึงได้กำหนดแนวทางในการบริหารสถานศึกษาสู่ความสำเร็จ โดยยึดโมเดลหลักการ 5 ร่วม ประกอบไปด้วย ร่วมคิด การมีส่วนร่วมในการประชุมหารือ สู่การวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นขั้นตอน ร่วมทำ ดำเนินการตามที่ได้วางแผนไว้ให้สำเร็จ ร่วมแก้ไข เมื่อกำหนดปัญหา ร่วมกันหาแนวทางแก้ไข ร่วมรับผล หากได้รับผลสำเร็จของงาน ก็ร่วมกันชื่นชมผลของความสำเร็จ หากงานที่ทำแล้วไม่สำเร็จ ไม่ปัดความรับผิดชอบ ร่วมกันรับผิดชอบ ไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งต้องรับผิดชอบ ร่วมพัฒนา มีการสรุปผลการดำเนินงาน เพื่อนำข้อมูลสู่การพัฒนางานที่ดียิ่งขึ้นขึ้นไป โดยใช้ระบบวงจรคุณภาพ PDCA เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และขับเคลื่อนสถานศึกษาสู่ความสำเร็จ กศน.อำเภอกุดชุมเป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมจำนวนทั้งสิ้น 20 คน มีนักศึกษาตั้งแต่ระดับประถมศึกษาจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวนทั้งสิ้น 1,932 คน และมีห้องเรียนอยู่ตามตำบลต่างๆ ทั้ง 9 ตำบล ภายใต้กลยุทธ์ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถานศึกษาสู่ความสำเร็จ ดังนี้ค่ะ 1. ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาหลักสูตร และรูปแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ สถานศึกษาได้มีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทสถานศึกษา กำหนดทิศทางการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด 2. ส่งเสริมสนับสนุนการนำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ มีการส่งเสริมให้บุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาเทคโนโลยี เช่น การสร้างรูปแบบระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การเรียนรู้แบบ Hybrid Learning ประกอบไปด้วย ห้องเรียนออนไลน์ คู่มือ On Hand การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ On-site เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีช่องทางแห่งการเรียนรู้ออนไลน์ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายตามความถนัด ความสะดวกการเรียนรู้ มีการใช้เทคโนโลยีในการเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ในชุมชน 3. พัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ มีทักษะในการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ สถานศึกษาได้มีการพัฒนาครูโดยใช้กระบวนการพัฒนาเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านทักษะการสอนแบบ Active Learning รวมถึงการให้คำปรึกษาชี้แนะในการปฏิบัติงาน สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพ PLC ในการพัฒนามุ่งเน้นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับครู สู่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนเป็นสำคัญ 4. ส่งเสริมสนับสนุนประสานความร่วมมือ ส่งเสริมการจัดกิจกรรมให้มีระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยการพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยสถานศึกษาได้ทำบันทึกข้อตกลง MOU ดังนี้ 1. MOU พัฒนาคุณภาพการศึกษาและวิชาการกับโรงเรียนในเขตพื้นที่อำเภอกุดชุม ครอบคลุมทั้ง 9 ตำบล 2. MOU พัฒนาคุณภาพการศึกษาและวิชาการกับแหล่งเรียนรู้ปราชญ์ที่อยู่ในชุมชนทั้ง 9 ชุมชน 3. MOU พัฒนาคุณภาพการศึกษาและวิชาการกับส่วนราชการในเขตพื้นที่อำเภอกุดชุม เพื่อการติดต่อประสานงานกับภาคีเครือข่าย ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนาการศึกษา การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ใช้ทรัพยากรทางการศึกษาร่วมกัน 5. พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ การบริหารจัดการสถานศึกษาแบ่งออกเป็น 4 งานประกอบไปด้วย งานวิชาการ งานงบประมาณ งานบริหารบุคคล และงานบริหารทั่วไป ได้กำหนดทิศทางการพัฒนาสถานศึกษาที่ชัดเจน ภายใต้การขับเคลื่อนตามโมเดลหลักการ 5 ร่วม และระบบวงจรคุณภาพ PDCA ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ดังนี้ ผลลัพธ์ด้านคุณภาพผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษากศนทั้ง 3 ระดับ มีคะแนนเฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ เปรียบเทียบระหว่างปีการศึกษา 2564 ก่อนใช้นวัตกรรม กับปีการศึกษา 2565 หลังการใช้นวัตกรรม พบว่านักศึกษามีคะแนนผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้นร้อยละ 13.77 2. นักศึกษามีคุณลักษณะอันพึงประสงค์เพิ่มขึ้นร้อยละ 12.33 3. ผลการประเมินคุณภาพสถานศึกษาภายใน ด้านคุณภาพผู้เรียนเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.92 4. ผลการประเมินภายนอก สมศ ผ่านระบบออนไลน์ อยู่ในระดับดี ผลงานและรางวัลที่ภาคภูมิใจ 1. นายพิชัยแสงสุด นักศึกษากศน ได้รับรางวัลการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประจำปี 2515 เป็นรางวัลระดับภาค 2. นางสาวกานณฐาสร้อยเพชร นักศึกษากศน ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ประจำปี 2566 เป็นรางวัลระดับชาติ 3. นางสาวโสภิตาบุญบรรลุ นักศึกษากศน ได้รับรางวัลนักศึกษากศนดีเด่น ประจำปี 2567 เป็นรางวัลระดับชาติ 4. นางสาวปันตะวันขุนนคร เป็นนักศึกษากศน ได้รับรางวัลนักศึกษากศนดีเด่น ประจำปี 2567 เป็นรางวัลระดับชาติ ผลลัพธ์ด้านคุณภาพครูและบุคลากร 1. นางสาววิยพันธ์ฤทธิ์ ได้รับรางวัลผู้บริหารดีเด่นประจำปี 2565 เป็นรางวัลระดับชาติ 2. นางสาววิยพันธ์ฤทธิ์ ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครูประจำปี 2565 เป็นรางวัลระดับจังหวัด 3. นางสาวณัฐนาถเบญมาศ ได้รับรางวัลบรรณารักษ์ดีเด่น ประจำปี 2515 เป็นรางวัลระดับกลุ่มจังหวัด 4. นายบุญไตรพันเพชร ได้รับรางวัลครูผู้สอนกลุ่มวิชาประกอบอาชีพดีเด่น เนื่องในวันครูประจำปี 2565 เป็นรางวัลระดับจังหวัด คุณภาพ ผลลัพธ์ด้านคุณภาพของสถานศึกษา สถานศึกษาได้รับการรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษาจากสมศ ปี 2566 2. สถานศึกษาได้รับรางวัลเป็นสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี 2515 เป็นรางวัลระดับชาติ 3. กศน.อำเภอกุดชุมได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2566 เป็นรางวัลระดับชาติ สถานศึกษาได้ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียงเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปี 2567 รอการประกาศผลค่ะ สถานศึกษามีการเผยแพร่และเกิดการยอมรับอย่างกว้างขวางผ่านหลากหลายช่องทาง เช่น ผ่านทางช่องทางเว็บไซต์ เพจ Facebook ทางไลน์ ทางจดหมายข่าว หรือว่าอีบุ๊กของสถานศึกษา ซึ่งได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของสถานศึกษาในทุกๆเดือน และได้มีการต้อนรับคณะศึกษาดูงาน เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ของสถานศึกษาในหลากหลายรูปแบบ จะเห็นได้ว่าสถานศึกษาได้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา การใช้นวัตกรรม และกลยุทธ์ในการบริหารจัดการสถานศึกษาสู่ความสำเร็จ เห็นผลเป็นเชิงประจักษ์ ดิฉันขออนุญาตนำเสนอข้อมูลไว้เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ